มันไม่ได้ไปไหว้พระมันไปไหว้ศาลโอ้ยกันนันนีกินลบ้างมึงสอคนมาอยู่เออกินมบ้างสงคนก็กินมรลบ้างบอยู่จับไอหาเลยจับยามเอาล มุมมันย้อนท้อของแล้วนมุมยีนสบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคนมื้อนี้กะพาเดียวเอกมาให้มะนาวเก่าทุกคนออกมาสปีชอตจ้ะแล้วก็เขาเมย์เขาไอสิ่งเขาอันนั้นทุกคนเอ้ยออพาเดียวมาปั้นมันพี่น้องมือนะกับทีมงานเขาข้าวเขาเอกมาปั้นมันพี่น้อง อันนี้ก็ก้นได้ประมาณสองมือแล้วทุกคนสองรถแล้วก็อ้อมมาปั้นทุกคนก็นังเต็มเครื่องปัน้นสักก็อ้อมมาพี่น้องแดดก็ฮห้อนหอนมือน,น,นะกําลังอันสีปั้นนะทุกคนดีแต่ลบหนาวมือน,น,นะทุกคนปีติดทัดนปีวันแรกเอ็ดวิเซอร์ได้อืม <c oughs> บังนี่พวกนี้ก็น,นั่งโฮอยู่เก็บเม่นสักคู่ไว้ก็ได้ได้พี่น้องเด้อ สเปียโอพีทุกคนนะมันมันไม่ได้อันมันมีแม่สเปคฝรั่งนงบอลขาวได้จังน้อยนี่นะเอฟซีเอฟซีบอลสเปียนสเปคฝรั่งฝรั่งทั้งหมดเลยเจ้าคนนี่นะโยกมึงเล่นของสูงนี่สเปียสเปียสเปีย น,นี่ยหคู่นี่นะเฮ้ยกิเดีเ๋ยวบบเน้ำฮนน้ำกระทอมเอมาคุยเม่อ้ <laughs> เลย <ะ S 2> มึงเลมึงี่ยทุกคนระซื้อแต่น้ำปัน้นมึงดูนะนี่เยอะพอเพลยเอามาเงานนาินนะวันนี้แดดแนแจงกลางปางอยู่บิมือผลเลยบพกดูบัเมือฮูจักไเนาะมือเลยนะ่ายยปันมันแล้วกันแดดเว่อ นี่กะบีได้เป็น้นนั้น,นล้วเซนเออมึงฮะโล่สิบห้าแต่ขันเอากับน้ำกระไรอีกราขานึงไปเอาไปแลกขาวปนด้ก็ <laughs> คือผลไอพี่ไปบ้านี่แหะขาวนยังปปิยปติดรยัางสดนะเนห็ดผาไอ้่นข้ปุ้นกับกูดเส้นขาวปุ้นกับกูดราคาติรถกับด <laughs> สดไอบบัดน่ก็พี่น้อง ไอ้พี่ไปบำบัดเนี่ยไ่มีข้าวกับผ้าดุปนั้นน่ะเก็บสกุไว้สกุไว้แล้วก็ไปปานวิ่งนะวิ่งมึงในสังกันจับแน่ลิงลิงวัดเงินที่ไหนนึกไม่ออกโอเคก็ไปเอาไอ้ช่วยไอ้กุยน้ำมึง เบิงในหน้านั่นเยี่ยมภาษณ์นีบ้งเบิงเบิ้งเล่นลีกดูปีูฟวูฟวี่แฮรีงจ้าปเจ้าแบวสีน้าหมดไจเถอเถ้ารถนะแฮร์รีแล้วก็รางวัลรถซ้อมหน้าปีคอนเทนต์ไอคอนเทนต์นะพี่เอาควัรถเลยท่าน้า มังคักะตัวนี้มังดาพีดังมังหน้าเอาไหมโอ้ถ <mm ั well. ่นเป็นต้นสมบูรณ์แห้งนั่นดู้นะ ฮ้องเพลงกันแน่เพลงอันมักฟังกันนะเพลงเคือว่างอันเพลงอันฮคือนว่าสาวเล่าบอกไทยเพื่อนเน๊ะเออเออเออฟังพระในเอฟซีไทยไลายได้อยู่นี่ในเอฟซีฟังไทยไลายได้ดีใจเด้อต้นไมยเขียนจจเราแล้วฟังไทยถึงต่างดัง

ดีเด้ะอ๋อมีกระด้งดังดังเหออ้ก็ดังดังไม่ได้ขอโฆษณามปต้นนเลยดีใจ ไทยทิ้งตาฝากมาคืออะนีล่ยลำตูเขาทำอะไร s t a r b บา d y ี t a r b u d d ทุกคนก็ซื้อว่าปีอายุ12ปีเมื่อนี้จิมาร้องเพลงเสียงจากสาวลาวเด้อร์มนลิมิมอนก็มาฟังกำเดียวเด้อทุกคนร้องบีท ah ึกกระยาหายเดียดได้ตีเดียวเด้ทุกคนมา ดีใจนะครับจัดไม้เขียนจังอ้ายแล้วฟังไทยถึงสาวพินาพนาผมก็ค่หางงผมนีักมันตันกโค่นนักมันติดเลยอืเดี๋วตีมันก็มีเมืกนี้ หาายบ่มีจะโศกผมีกะโดกไปซ้ำเอาเบาไทยนำควงนือนสิมาควงใจกันแส้นละเพียงเรากับให้บ่มีความมาสิกันใจอองเบมีความมาสิกันใจอองหบยเงนจะร้อ้นหอดผู้เบาบงเรค้องยาว

เธอมีกันทอย่างควมมมมนยันเอขอล้มยเอขอลน่เป็ยังไอมดน้ั้จงห้องก็เฮ่ออันเฮ่อทผู้ชมเบกเฮ่อนี่สิเพลงเด่นๆในปีเด่นแบบ แม่เาดอกไม้ของก่อนม่ไรเอ้พี่ถึงกเท่เนเอานเพลงแบบเต้นแบบยงยงนั่นเอาเลงเื่อข้มาได้เลยเออมาเร่งอ้าอ้ายจ้ายับข้มาไม่อ้นหน้าให้นาอันนี้คือค่อยู่หน้าเวทีอ้ายเจ้าัหน้าลงขึ้นใหญ่ข้าเชี่ยวร้องไหม่เด้อ มื่อแหงละหลายเพลงพอีมีกันทำไมมันไม่ยอลยอ่านข้อความนี้นองได้มาอดแล็กซี่กำลังมมบานว่าุเปลียนเปลียนคตังของน้องเลยบ Okay, okay. Bye. ลดน้ำในนี ไม่ย่านไเชิงชิงชิงไม่ย่านบอไม่ย่านบอเบิ้งดูบเบิ้งคือสชยผ่านย่าน thì nó dễ quá khai là khai đâu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không คืใช้ผ้านย่านบอกหลวงพ่อชองไม่าก้เนมเนแข็เจะพัดนี่ะอืแม้จะพัดนาะแข็งๆนะบึ้งได้เอฟเจรได้เจี๊ยบยนปุ่นน่ะ น่ารอดสปีดมือไอ้บอโดนปั่นมาด้วยกัเริ่มมันนั่นแหละทุกคนเอ้ยแต่การยังหลายเติบอยู่ไอ้ไอ้มาปั่นมันตอยน้องไงเด้อน้องปั่นมาต้นมือมือสุอน้ักปั่นมาฝกาะเลยเด้อไอ้บุญได้เพิ่มเติมเพิ่งดูสีด้านน่ะรอดล้วบอยังหลายเติบทุกคนเอ้ยบันี้กระซี่ปั่นมันติอยแล้วทุกคนเอ้ย แล้วมาทุกคนล้างคาเฟ่สมเจ้าอ,อไม่โตัน,น,นตั้งไรเจ้กันเอาในตาเคยน้ำมึงเลยเด้อหลุมนถามพี่ว่าล้างมึงล้เด้อเพราะใกล้อยู่สปีเอ็นเล็บขหากุังเนสก,กุลเล่นยิ้ว เฮ่อคอวบันมันต้นคอวบันแล้วก็เล็กมากนี่นน่ะอันนี้บอกอันบินนะโบนเซอร์ปีครับไปสอบเดินปีเดินเร็บูเบนอีเจ้ยอึดบอลเซอร์เนาะทรงนี่กะกำลังจนอันทอยเซอร์ก็ไม่มีอันเกาเกก็ไม่มีแล้วนะ กระดูกลงไปพี่น้องกระดูกอันพี่โลเฮยกระดูกงโง่หมูหมูลูกโง่นี่แหละทุกคนกระดูงโง่ลูกหมูนี่แหละซื้อมาเสารนี้สามสิบพันทุกคนเอ้ยกาแปมาต้มต้มเฮออันหมูนี่เยซุกแล้วก็จึงเอาลูกซีนลงนะพี่น้องเอาอันนี้ลงทุกคนลูกซีนพร้อมๆลมเดือดละ เติมน้ำกินนี่มาทุกคนมาพดลอยสิเอาเขาเป๊ะลงพี่น้องไปเท่าเ่าต้มต้มมดโลดปะกะหลายคนอยู่กับมันนี่เสียน้ำน้อยเทียวบ่ไลายเตอร์น้ำฉันจะเต็มหม้อนี่เหยเอาพี่น้อยก็าเลิกเลยระบบเขาเลิกอันนี้คั้นลง ินกกรมพักหอลอะคือพักหอมไม่มาจตเฮิอนพักหอมได้มีม่มาอยู่เออยี่ววนพอดีมิตยกจะเอาตั้งสายนัว่านนะเจบมอมันก ิอจีมคิดจาก็ได้แล้วบอยังไม่มีมมีมีสามสาลาจีเลยนี่ลองฟิสกันมีได้มีอันนั้นมีแต่ลูซิงก็กว่ารูมูนี่สู้พักกับวีดีมีซะดอกคะเปะโลหนึ่งทุกคนถุงหนึ่งกินสี่ห้าหกคนนี่แหละพี่น้องกินเทงทุกคนจะแซ่บอยู่ <S <S เป็นเป็ดล่ะมามาแล้วบอกเล็เป็ดเจ้กูอยูผู้เดียวผู้เด wow ียวเลยท่ี่ท uh> uh ุกคนมันค uh ุยละมอเยอะขนาดเลยคงละโลนี่ดนะโลนึ่งอ้ยผู้ชายไม่ได้กินนะบองดูปี้กนั้นปจัดังาย่าไม่ได้กินบปี้ ทำบุญทำทานเนียนะจ้าธุกพี่นกเปียอาขน้อมาจี๋สิเลยเสื้อสองถุงเลยเราทำิ่ญไปเอ็นทิ่เรื่องดอนช้างมันก็รัางไหวเออสอยไทยทุกอ้าวทุคือปรทศไทยทูแล้วมันเอ็ดทาเนี่ยนั่นเดยท้าไหว้พระอืมแต่ว่าที่นั่นยังมันไม่ได้ไปไหว้พระมันไปไหว้ช้างโอ้ยกันอันนั้นนดิโอ้ยเป็นอะไรมีเมากเลนมี

อ้าวมึงดูนี่สองคนนี่อ้อเอ้ยอยนี่สองนขนาดนั้นล่ะพี่เอ้ยกูจะเบึ้งถึงเลิบว่ะโอ้ยอลูซานกวดชีิตกีระเลวดีตามซีกรุ๊ปพอลขอเพลงเลยล่ะพี่ขอเพลงอยู่อลูกซางหลายปีแล้วพี่ก็ร้องเพลงลอกน้ำมาแน่น้ำมันแน่ ้วเงีเอาต้มแลนยเอาต้มล้วนเอาน้ำกัน้ำลองน้ำาเลพปีเบือเบ่เบิ่พาไปกินพาไปกินกามอนึงว้าววันนันดเราจะเท่าจะมีผู้บนทัดตอกจะถอแล้วกันถนี่กแฟนี่ถือนี่กัเขาคือเดียวกินหลายคนกระแซบเดยพี่น้อง เตมโมนะเอาไปเามาบิ่มเลยจ้านมันก็ปลาบันกปลาคู่ัเลยปลาถมอเทคนคือว่าทั้งท่้มเหบนนเอาเื่อบบก็มาตื้น เพิ่มมาตื่นนะยังมีเชรอยู่ไหมนะบม่เชรยังไงืม่บอกยังหัสวยอยู่บวกสเลยได้เกิดนะขาดูมูเขาซ่บดูตะเก้นแต่ว่าตัวเขเป๊ะสกไนะคือแซ่บไปเนาะไก่แบบไก่บ้านน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video lắm dẫn